สวัสดีนะคะท่านผู้ชม Mae Tum Channel นะคะ พาท่านผู้ชมมาชมเรือลากจูงเข้าคลองแม่น้ำเข้าแม่น้ำนะคะนี่ เข้าแม่น้ำป่าสักว้าวบีบแต่หน่อยเดียวนกแตกตื่นท่านผู้ชม รามเทพสี่นะคะ เจ็ดโมงเศษๆนะคะท่านผู้ชม เสียงนกเสียงธรรมชาตินะคะ ตุ้มไม่ได้แต่งเติมนะคะ